สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องการวาง support นะครับ แล้วก็การหมุนชิ้นงานเพื่อจะวางงานให้มี support น้อยที่สุดนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ทดลองใช้นะครับ แล้วได้ผลนะ ชิ้นงานนะครับ ยังคงผิวที่ยังได้ความละเอียดอยู่แล้วไม่เป็นรอยหรือเป็นตำหนิมากจนเกินไปนะครับ การเก็บงานก็ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างก็คือตอนนี้ผม add โมเดลชิ้นเนี้ยนะครับเข้ามาแล้ว ซึ่ง default ของตัวโมเดลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการยืนนะครับ เป็นตั้งแต่ช่วงเอวลงมาถึงช่วงหัวเข่านะครับ ถ้าเราวางโมเดลลักษณะนี้นะครับ พอทำ support เนี่ย support มันจะเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เบื้องต้นก็เราตั้ง support คร่าวๆไปก่อน generate automatic เลยเนี่ยนะครับ เห็นไหม support มันจะเยอะนะครับ แล้วรอยมันจะเป็นรอยด้านใต้เนี่ย ด้านใต้ของตัวโมเดลนะครับ ตรงเป้ากางเกงเนี่ย มันจะเป็นรอยเยอะไม่สวยนะครับ เก็บงานก็ยากนะ อันนี้ผมยกเลิกไปนะครับ ทีนี้การวางงานที่ดีนะครับ ให้เราสังเกตจุดที่มันจะต้องเป็นรอยต่อของโมเดลแต่ละชิ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือช่วงเอวด้านบนเนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ เหมาะแก่การที่จะวาง support มากๆ เพราะว่าเมื่อแกะ support ออกไปแล้ว ถึงผิวมันจะไม่สวยไม่เรียบนะครับ แต่เวลาเราเชื่อมต่อด้วยกาวนะครับ หรือน้ำยาประสานอะคริลิก หรืออื่นๆก็แล้วแต่ที่แต่ละท่านใช้กันอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับ ผิวตรงนี้มันจะไม่แสดงโชว์ออกมาให้เห็นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านในนะครับ มันเป็นจุดที่ที่ดีที่เราจะใช้นะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มพลิกตัวโมเดลกันนะครับ ผมใช้วิธีง่ายๆเลย คือก่อนที่จะหมุนเนี่ยนะครับ ผมจะเอาด้านนี้ลงนะ ผมไปที่เมนู Edit นะครับ แล้วไปที่ Place Surface on Base นะครับ หรือ Control L ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปนะ ผมไปเลือกผิวตรงนี้นะครับ ตรงติ่งที่ไว้สวมประกอบเนี่ยครับ คลิกเข้าไปปึ๊บ อ่า คราวนี้มันกลับข้างลงมาที่พื้นโต๊ะให้เลยนะครับ นะ มันก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ ซึ่งพอมันกลับข้างเนี่ย บางครั้งเนี่ย มันอาจจะทะลุลงไปด้านล่างนะครับ ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นนะ ผมก็จะใช้วิธีก็คือเข้าไป edit อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป drop model to table นะครับ คราวนี้ผิวสัมผัสล่างสุดของโมเดลมันก็จะวางอยู่บนโต๊ะงานนะครับ ไม่ทะลุลงไปข้างล่างเนี่ยพอได้ลักษณะเนี้ยนะครับทุกท่านสังเกตดูนะครับ ผิวนะที่มันจะต้องไปต่อกับช่วงลำตัวนะครับ มันอยู่ด้านล่างแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยมันเราไม่ได้ต้องการให้เป็นผิวโชว์นะครับ มันก็จะเป็นตัวรองรับ support ได้เป็นอย่างดีเลย อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า ถ้าเราวาง support เนี่ย ถ้างานลักษณะเนี้ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเครื่องของเรานะครับ overhang ได้องศามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยถ้าเป็นลักษณะเนี้ยนะ ถ้าเป็นเครื่องของผมเองเนี่ยนะครับ ด้านบนเนี่ยผมไม่ต้องวาง support เลยนะครับ ผมวางแต่ด้านล่าง ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ เข้ามาที่ Customize นะครับ Support Structure นะ Gen ให้มัน auto เลยนะครับ ผมตั้ง Support Pillar Resolution ที่ สาม มิลนะครับ Max Overhang Angle เนี่ยผมใช้ที่ สี่สิบห้า มิล เอ่อ สี่สิบห้า องศานะครับ ผม Gen Automatic Support เลยนิดนึงครับ ตรง Support Type เนี่ย ผมใช้ From Build Platform Only นะครับ แล้วผม Gen Automatic Support ปึ้ง เนี่ย ตอนเนี้ย มันจะเห็นได้ว่า Support เนี่ยนะครับ มันออกมาให้เราเยอะแยะเลย ซึ่งตรงด้านส่วนของช่วงขาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องวางนะครับ เราทำยังไงล่ะ ผมตัดออก ผมไปติ๊กที่ remove existing support นะครับ แล้วไปเลือกที่ตัว support เนี่ย ไม่เอา เอาออกนะครับ จุดพวกนี้เราเราไม่วาง support นะครับ เรื่องหนึ่ง ก็คือนานนะครับ การพิมพ์มันจะนานมากนะครับ พอ support เยอะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เปลือง material นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมตัดออก ดูจุดที่มันน่าจะเยอะที่สุดที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ยครับ พวกนี้ตัดออก เบื้องต้นเนี่ยเหลือแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราลองมาดูซิ เราหมุนภาพดูเนี่ย support ที่วางตัวกันตอนนี้มันมีลักษณะนี้ เบื้องต้นเนี่ยเรากด done ออกไปก่อนนะครับ แล้วเรามา add process นะครับ process นี่ผมใช้ค่า default ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับนะของทุกท่านก็ก็ดูแล้วกันนะครับว่าเวลาเซตค่าการปริ้นของแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเอผมเองเนี่ยผมใช้ nozzle ขนาดรูเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับ มันก็เลยอาจจะเล็กกว่าหลายๆท่านที่ใช้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ใช้กันก็คือ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเราอยากดูว่า support ที่เราวางที่เราวาง auto แล้วเราตัดออกไปเนี่ยมันเพียงพอไหมนะครับ เรา prepare to print ดูนี่ก็คือรูปร่างหน้าตา slicer ที่ slicer ออกมาแล้วคราวนี้นะครับเรามาตรวจสอบชิ้นงานกันนะครับว่าจุดที่สไลด์ออกมาเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราลงไปถึงด้านล่างเลยนะครับ ผมมาเลือกตรง Control Option นะครับ ตรง Preview by เนี่ยผมเอาเป็น by Layer นะครับนะแล้วเราลองมาเลือกตรงเพิ่มเนี่ยจำนวนทีละ Layer นะครับ เพื่อดูชิ้นงานของเราว่า Support ที่เราเลือกเนี่ยเพียงพอไหมนะครับ โดยการเนี่ยนี่เริ่มพิมพ์ที่ขอบชิ้นงานแล้วนะครับเนี่ยเรากดเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยแสดงว่าเนี่ย support เนี่ยรองรับชิ้นงานเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ ในจุดที่เห็นอยู่นี่นะ คือเพียงพอแล้ว เราก็เริ่มคลิกดูไปเรื่อยๆ อ่า มีจุดที่ น่าเป็นห่วงนะครับ ก็คือช่วงนี้ นี่นะครับ มันไม่มี support รองรับ ดูแล้วเนี่ยมันลอยๆอยู่ไหมครับ อ่ะ เราได้จุดหนึ่งละที่เราต้องแก้ไข นะครับ เราดูต่อ นะครับ เวลาตรวจชิ้นงานเนี่ยครับ ผมก็จะตรวจแบบนี้ นะครับ หรือมาเลือกที่ Automation ก็ได้ แต่ว่าลด speed ลงนิดนึง นะครับ เวลาเราสังเกตเราจะได้ดูทันนะครับ ว่าโมเดลของเราเนี่ย จุดไหนที่มันควรจะมี support นะครับ จุดไหนที่ ไม่ควรต้องมีนะครับ เราตัดออกได้ เราเช็คไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็รองรับ support ได้ดีนะครับ ก็มีครบอยู่ นะ ไม่น่าจะ มีผลอะไรเนี่ยไหมครับ มันมีองศาขึ้นมาแต่ว่า มันปริ้นได้อยู่นะครับ เนี่ย คือหลักๆเนี่ยครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยผมใช้ support ถ้าใช้คือแค่ประมาณนี้ นะครับ มีด้านล่างเนี่ยเป็นตัวยึด ฐานนะครับ แล้วก็มีด้านข้างเนี่ยที่ประคองอยู่ตรงต้นขาเนี่ยครับ เพื่อให้ชิ้นงานมั่นคง นะครับ เมื่อ งานพิมพ์เริ่มจะมีความสูง ทางแกน Z มากขึ้นนะครับ เวลาเครื่องเคลื่อนที่เนี่ย มันจะเกิดอาการสั่นนะครับ ซึ่ง ของผมเนี่ยใช้เป็นเครื่อง Creality Ender ห้า นะครับ ฐานแกน Z เนี่ย มันจะมีจุดรองรับอยู่ข้างเดียว ซึ่งทำให้น้ำหนัก มันทิ้งไปด้านหน้านะครับ เวลาเครื่องเคลื่อนที่ไวๆ ฐานมันจะกระพือ นะครับ ซึ่งตรงนี้ชิ้นงานอาจจะหลุดได้ ฉะนั้นเราเพิ่ม support ดามข้างๆเนี่ยครับ จากที่เห็นเนี่ย ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ช่วยให้งานมั่นคง นะครับ สังเกตดูงานที่ slicer สร้างขึ้นมานะครับ มัน ไม่เกิน overhang นะครับ สามารถพิมพ์ได้เนี่ย นะครับ แล้วก็ชิ้นงานออกมา เป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวหลัง หลังจากจบคลิป slicer เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อ คลิปที่เป็นชิ้นงานที่สำเร็จแล้วสำหรับชิ้นนี้นะครับ แล้วเรามาแกะ support พร้อมกัน นะครับ เนี่ยเบื้องต้นก็ การวาง support นะครับ แล้วก็เทคนิคของการวางชิ้นงาน นะครับ ว่าเราจะวางรูปร่างแบบไหน นะครับ เราจะวางลักษณะไหนเพื่อ ให้มี support น้อยที่สุด นะครับ แต่งาน ยังแข็งแรงนะครับ ติดแน่นกับฐาน นะครับ ไม่หลุดง่าย นะครับ เบื้องต้นก็คือเนี่ยผม ผมมีเทคนิคประมาณนี้ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าเป็นชิ้นงานลักษณะอื่นเนี่ยคราวนี้เราต้องไปพิจารณาเอานะครับ ในแต่ละชิ้นงาน นะครับ แต่ละชิ้นงานเนี่ยไม่เหมือนกันแต่หลักการหรือเทคนิคการวางชิ้นงานเนี่ยเหมือนกันนะครับ จุดไหน ที่ประกอบแล้วมัน ซ่อนผิวอยู่ด้านในไม่โชว์มาด้านนอก นะครับ จุดนั้นเหมาะที่จะ มาใช้ support รองรับนะครับ นะลองลองก็ลองลองทำกันดูนะครับนะครับ โมเดลที่เพื่อนๆมี ก็ลองมาฝึกวาง ฝึกหมุนชิ้นงานนะครับ ฝึกเซตค่ากันดูนะครับ เดี๋ยวเรื่องเอ่อการเซตค่า ของ support เนี่ยอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยทำมาให้นะครับ จะอธิบายให้ฟังว่า ทำไมต้องเว้นระยะ นะครับ หรือ คำสั่งอะไรต่างๆเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับสำหรับโปรแกรม Simplify สามดี นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะอธิบายกันละกันนะครับ คลิปนี้ จบแค่นี้ละครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานกันนะครับ นี่งานเสร็จละ ดีเทลนะครับ เป็นไงบ้าง อันนี้ช่วง support นะครับ support ที่วาง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะ นี่หลุดละ ใช้ตัวช่วยนิดหนึ่ง ด้านนี้นะด้านนี้หลุดง่ายเลย นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย ตรงช่วงขาเนี่ยนะครับ ทั้งสองข้างเนี่ย จริงๆไม่จำเป็นต้องวาง support ก็ได้ นะครับด้วยตัวเนื้องานเองเนี่ยเวลาปริ้นไปเนี่ย นะครับมันไม่จำเป็นต้องวาง support เลยแต่ที่ผมวาง support ไว้เนี่ย ก็คือเผื่อ เผื่อในกรณีที่ถ้าพิมพ์งานแล้วสูงมากๆนะครับ กันเหนียวนะครับเผื่องานล้มขึ้นมานี่ฟาวเลย นะครับปริ้นตั้งนานเสียดาย คราวนี้ จุดที่ จุดที่ใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือด้านล่างนะครับ ยึดติดกับฐานแล้ว ถ้ามันติดแน่นดีเนี่ยนะครับ ฐานของงานมั่นคง นะครับไม่ไม่ไม่จำเป็น ที่จะต้องไปวาง support เยอะ นะแต่อย่างที่ผมบอกผมวางเผื่อไว้กันเหนียว นะครับ แน่นนิดนึงนะครับแต่จะหลุดละ พอหลุดปุ๊บ หลุดเลย นะครับเหลือนิดนึง อ่ะหลุดหมดแล้ว นะครับก็จุดที่ support รองรับเต็มๆเนี่ย นะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ยังไงมันก็ต้องมีรอยแต่ว่า สำคัญ สำคัญอยู่ที่การวางชิ้นงานนะครับอันนี้ผมเอา ช่วงเอวลงแล้วเอา ช่วงขาชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยเวลาตั้งงานเนี่ยผมตั้งแบบนี้ นะครับซึ่ง ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นด้านที่เรา โชว์ชิ้นงาน นะครับก็ให้ปริ้นไปเราจะไม่ใช้ support ไม่งั้นมันจะเป็นรอยแบบนี้ไม่สวย นะครับแต่ว่าด้านนี้ เวลาประกอบกับช่วงตัวแล้ว นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบช่วงตัวให้ดู นะครับก็คือตัวนี้ นะเดี๋ยวจะประกอบกันแบบนี้ นะครับซึ่งพอประกอบไปแล้วเนี่ย มันจะมองไม่เห็นละ นะครับ เดี๋ยวลอง มาแกะ support ช่วงลำตัวดูมั่ง นะครับ แกะไม่ยาก ลองแกะฐานก่อนเลย นะแกะง่ายๆเลยนะครับ นะ หลุด หลุดแบบ ไม่ต้องออกแรงเลย หลุดกันแบบนี้เลยครับ ทีนี้ช่วง ช่วงที่มันยากหน่อยละ ที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมใช้ตัวช่วยนิดนึงแล้วกัน เห็นไหม หลุดหลุดเลย นะครับผิวงานก็จะประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็คือผิวบนของ support นะครับก็จะประมาณนี้ อ่าลองดูสิ หน้าตาเป็นยังไง มันก็จะมีริ้วรอยของ support ที่ ยังติดอยู่บ้างนะครับแต่ว่าพวกนี้เราเก็บงานได้นะครับ ถามว่าเนี่ยขูดออก นะครับผิว ผิวงานไม่ได้เสียเลยนะ เนี่ยครับ มัน มันแยกชั้นอยู่แล้วพอสะกิดสะกิดออกมันก็เรียบเลยเนี่ย นะครับ เนี่ยก็หลักๆจะลองประกอบดู นะครับ อาจจะต้อง แต่งนิดหน่อยนะครับมันยังยังยังไม่สนิท ดีเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องมีโป๊ มีขัดบ้างนะครับแต่เบื้องต้นก็ โอเคละนะครับตัวเนื้องานเนี่ยอาจจะต้องแต่งนิดหน่อย โอเคครับขอบคุณครับ